เกษตรพ่อตำนาน ลูกอีสานเมืองอุบล ผู้คนมายน ประดุจดังฟ้าเสกสรร โอ้ละหนอยินเสียงพิณแคนก้อยแต่เหนือแดนสวรรค์สุขทุกครั้งเมื่อได้เจอหน้ากัน รถจนฝ่าปียามพ่อหน้ากันยิ้มให้สุขสันต์ ในฟ้าปีโช ฟ้าปีไหลโช ขอบคุณแฟนๆอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับผม โอ้โหโอ้ละนอใครอยากมาก็ฟังเสียงดนตรีมาเจอกันแค่นี้ให้สุขชีด้วยกัน มาสร้างความสุขทุกครั้งในหัวใจ พอแฟนที่ไหลยิ้มให้หัวใจชื่นบานมาสนุกสนานให้สุขสำราญในหัวใจ เศร้าเพียงดวงทิ้งไปทิ้งไป ฟ้ามีไหลโชว์ มรดกอีสานให้ยืนนานฟ้าบินโชว์
ค่ะ
ได้ยินเสียงโอ้ โอ้และโอ้ ของแฟน ฟ้าเอ๋ยฟ้า พ่อโหดยินก้อยและแฟน เมืองนักปราชญ์ยังบ่สิ้นเสียงพิณเสียงแคน สุขใจทั่วแดนแฟนๆฟ้าบินโชว์ พบกับทองเบสทับถนนครับ
อุ้ยทองเบสมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวทองเบสสีเล่าให้เบิ่ง
อ้ายทองเบสทับถนน
โอ้ โอ้ยฝ่าเอ้ยฝ่าห้องโย ทางอุบลกับบ้านเก่า ยังคิดฮอดเด้คิดฮอดเจ้า อยากเห็นหน้า บ่าวอีสาน บ่าวอีสาน
เราฟ้าปีนไลฟ์โชว์ขอขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านครับที่มาร่วมสนุกกับพวกเราชาวทีมงานขอบพระคุณทีมงานเจ้าภาพหลายๆนะครับเนี่ย ขอเสียงเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพ สาวเสื้อสีม่วงๆนี่ มรดกอีสานให้ยืนนานฟ้าปีนโชว์
จามือนี้เป็นมือพิเศษนะคะทองเบสทับถนน
ได้ยินเสียงโอ้
อ่ามาร่วม
โอ้ โอ้
การแสดงน้ำนะคะ
กับ ป่าเอ้ยป่า ก็โยนหินต่อยแหลมแต่ เมืองนักปราชญ์ยังบ่สิ้นเสียงพินเสียงแก่ สุขใจทั่วแดนแฟนฟ้าปีนโชว์ มรดกอีสานให้ยืนนานฟ้าปีนโชว์ ได้ยินเสียงโอ้ โอ้และโอ้ ของแฟน ฟ้าเอ้ยฟ้า ห้องโยนยิ้มต่อยแลนแต่ เมืองนักปราชญ์ยังบ่สิ้นเสียงพินเสียงแก่ สุขใจทั่วแดนแฟนฟ้าปีนโชว์ ฟ้าปีนโชว์ ฟ้าปีนโชว์ เราฟ้าปีนมาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว เรียนเชิญพี่น้องมาสนุกสนานมาเชิญกับพวกเราชาวทีมงานเด้าฟ้าปีนไลฟ์โชว์ครับ
จานุ่นธิดาพรสวยมากจ้า วันนี้เป็นมือพิเศษนะคะทองเบสทับถนนมารวม ทำการแสดงพร้อมนะคะเป็นเซอร์ไพรส์กับ <laughs> แฟนเพลงนิดนึงนะคะ
เดาฟ้าปีนสวัสดีครับ
เดาฟ้าปีนสวัสดีค่ะ
โอ้ยเด็กหน่อยช่วงนี้มาเต้นจังไหนมาขนแตกขนแตกเลยวันนี้
ทีมหอดคนเลย
ช่วงนี้ขนหลายเนาะ
อืม
สวัสดีพี่น้องสิกร
จ้ะ
บ่าวเอกน้องชาติดาวฟ้าปีนสวัสดีครับ
โอ้ พี่ยังสั่น
เออ
มันยากไงเป็นตะของไงแถวนี้
เนี่ย
มันหนักของมันหนักของ
โอ้
เออ
หนักของ
ของอย่างไง
นี่ละ
โอ้ย
หมูย่อมังอุบลนี่ละ
โอ้ย
โอ้ยภาษาไม่จะใบตองเนี่ยหาเรา
อย่าจีบอกเล่นนะ
นะก่อนกันบอก
อย่าบอกเรื่องจริงมาบอกเล่น
จ้ะ
บ้าวเอ็มเชษฐาดาวฟ้าปีนสวัสดีครับ
ย่านแต่โมได้เลื่อนเนาะ
อยากตะโมได้เดินเลย
เออ
เพิ่นก็สิว่าของเพิ่นใหญ่ว่าซั่นเนาะ
มันไม่ไงหรอกไอ้
มันเป็นหยังซั่น
แต่ว่ามันหนังยาว
ขี่คุยแต่เด้
เฮ้ย
เศร้าเศร้าเศร้ายับไปยับไป
เอาเอาเอา
เออ สวัสดีค่ะน้องนุ่นธิดาพรสายรักค่ะ
ว่า
อยากจะโมได้เดินเห็นมั้ย
เพิ่นก็ ใหญ่บ่
เออ
ฮะ
ใหญ่บ่
ว่าไงตัวอลังการอยู่
โอ้ ย เออเอาเอา
อานานา
อีหยังอ่ะ
นี่ยังล่ะ
อานานา
ขนบ่สดสดสดเอาอ้ายนี่บ่บ่กระโดดบ่เป็นบ่
บอกเป็นอยู่บอกเป็นอยู่บ่าวทองเบียดเด้าฟ้าเปลี่ยนสวัสดีครับผม
แม่นบ่
อันนี้ก็อยากเล่าแล้วเขา
เขากับเราเปลี่ยนอยู่ด้วยแหละเนาะ
ปีก่อนนี่บ่เดาเด้
เออ
ปีนี้คือเราเป็น
ปีนี้เอ่อไปน้ำกันหลาย
แพ้เสือบ่
มันไหล
มันแพ้เสื้อ
มันไหลขาดกันเนาะ
มันมันไหลใส่กันว่า
ขอบคุณพี่น้องครับผมพี่น้องแฟนๆหน้าเวทีผู้สาวกับน้องเก่าผู้บ่าวกับน้องเก่าทีมงานคณะเจ้าภาพขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อย
มีแต่ผู้สาวสำนวนแท้อาย
ผู้สาวสำน้อย
เออ
เออ
เออหลายเด้เฉพาะดอกเนาะเราท่าลิปสติกปากแดงเตื้อเคืองอยู่นะ
ก็จะหามาที่สติ
แม่นางสัน
ก็เชี่ยวหมากคนน่ะ
เอาในครูบา
อาจจะบอกเป็นผู้สาวสำน้อยแต่ผู้สาวสำไง
สบายดี
อาเตี้ย
สบายดีบ่
เออ ผู้สาวสำไงขอเสียงแม่ครัวครับ
ผู้สาวรุ่นเก่า
ฮะ
แม่ครัว
วันยังก่อน
กับเขาแม่แซ่บหลายเด้อ
สิท้ายรูปบ่ สิท้ายกับไผ
ขอบคุณที่ไม่แพงผงชูรสเนี่ย
ใส่หลายแซ่บหลายตัว
โตสิท้ายรูปคือจังไหน
บ่ใส่บ่แซ่บบัดขากลับบ้านขอถุงจักสองสามถุงนะ
เอาไปยัง
เอาท้ายเอาตัวขันสิท้าย
ห่อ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  ก็เลยมาเป็นสื่อน้ำทางตัว
เออเออเออ
เดาฟ้าบินขอขอบคุณพี่น้องแฟนๆมาให้แรงเชียร์แรงใจสำหรับค่ำคืนวันนี้กราบสวัสดีเมียงรองบองพระองค์ตุ๊กตุ๊กเรีย
ครับผม
โอ้
วะ
ย
นี่อะไร
สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคน
โอ
ก็คือ้เราเป็นล่ะ
เอาบ้านแม่ข่อยเนาะเออข่อย
เออ
เพราะว่าแม่จะอยู่สุรินทร์ดิ
ลูก ข่อยลูกเคินเนี่ยข่อยลูกเคิน
เอออย่าง
เครื่องเครื่องหนัง
คนสุรินทร์เขาอุบลเนี่ยเนี่ย
หืม ข้างหลังเออเดี๋ยวจะเปลี่ยนก่อน
โอ้สะพอนนอนอองตองเอาจุดพูดเนาะ
บ่เฮานั่ง
ขึ้นมาพร้อมกันสี่คนโอ้สี่คน
โอ้ย
วะ
โอ้สี่คนโอ้ยอะไรเนาะ
โอ้ยจังไหนไปแปลงเพศมาแล้วไหม
สี่คนสี่คนอ่าทีมงานดาวฟ้าปีนเมื่อนี้พาพี่น้องมวลซืนไปหอดย่ำเหลิงย่ำเศร้า
โอ้ย
จ้ะ
ครับ
เออปัจจุบันอันดาวฟ้าปีนดาวเป็นแต่สี่คนบ่แม่นเด้
บ่แมน
นักดนตรีก็เดาเปลี่ยนเนี่ย
เป็นคือกัน
อ่า
อาแซมเปิดมันก็คนซะก่อนอีเมียปฏิบัติตัวปฏิบัติตัวเด้อเดาฟ้าปีนมันเดาเป็นแต่อันปานนั้นซุ่มร้องเพลงนั่นละมันว่า
เรา ผู้นั้นผู้นั้น
คือผู้ใด เอ้า
กระสีเหลืองจุ่มคางกันแล้ว
เดี๋ยวมันมาแล้วมันไปเหี่ยว
มงหวกมงหวกหนาหวกอังพะโล้เว้ยเบายังอะไร
มันไปเหี่ยว เออบ่ต้องไปรีดอกบ่พ้นดอกบักนี่โอมึง
มาหามามามา
เด้นอหนวดนี่เลยเนี่ยบางทางเนี่ยบางทางเด้นังดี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 
บ่เห็น
โอ้ย เออ
เออ
อยากอายแม่อยากอาย
เออ
อันเดาว่าปันใด
อ่า
อันสีหน้าสีตาเราจะเอามาใส่ออก
อันไหนจัน มัน มันต้องใส่อินเนอร์เลยจังหน่อยมันเป็น
มันเป็นรถไถบ่ มัน มันเป็นอย่างมันคืองัดดีแต่มันคือเงื่อนดี
เดากันเดากันอันนี้แม่เจ้าภาพอันนี้แม่เจ้าภาพที่ใส่การมานำบอนอนะครับใส่การไร่น้ำเจ้าภาพครับเหลือบอจักใส่สองใส่ครับขอกันมาทั้งงานในเรื่องพ่อได้อายมาน้ำเจ้าภาพครับเอาจะมีเอาแต่ใส่การซะก่อนจะมาใส่หมูบ่เอา
อ๋อ
เออ
เอาอย่างไรไอ้
คนละเที่ยงคืนคนละ อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวส่งความสุขกันต่อกับบ่าวเอ็มเชษฐาดาวฟ้าปิ่นภาพพี่น้องบนเชิญบ่าวเอสาวหนุ่มบ่าวทองเบียดแล้วไปเปลี่ยนสุดรอบหน้ารอบในภาพพี่ภาพพี่น้องบนเชิญครับเดี๋ยวอย่าฝ่าเบรกสักวัน
ครับ เออ เออ เนี่ยมาแล้ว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 เออโอ
มาแล้วการมาแล้วขอบคุณครับผมเมื่อนี้เป็นงานทำบุญนะครับ
้
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณพ่อจอมบุญสำโรงนะครับผมแล้วก็วันนี้เป็นงานอุปสมบทด้วยนะครับผมของคุณ
ครับ
นิ พิทพล แม่นบ่ครับ แม่นบ่ครับจันทนันนะครับหรือว่าคุณเบสนะครับพร้อมด้วยคุณปิยวัฒน์สุดโตคุณบอลนะครับขอบพระคุณทีมงานเจ้าภาพทุกทุกท่านนะครับรายนามเจ้าภาพของเฮานะครับสำหรับคำขึ้นวันนี้
อันไหน โอ้ ไปเติมใส่อีหลีบ่
ประกอบไปด้วย นะครับคุณแม่บูนะครับรุ่นสำโรงนะครับคุณพ่อถนอมคุณแม่
คือโบกไงเถอะล่ะคุณพี่
บุญเพลินนะครับคุณแม่ คุณแม่น้อมคุณพ่อโสพันธ์นะเทพชาลีคุณพ่อหอมคุณแม่เทียมจันทร์ลุนสำโรงคุณแม่ละอ่องคุณพ่ออุดมสุดโตนะครับนางบุญกองนายเกชาโมทองนางทิติภานายวิชัยเทพนรินทร์นางจุริพรคุณครูรุ่งนภาแก้วกั้นครับคุณลำไยคุณรุ่งธรรมอ้วนศรี
อ่า จุดที่เดิมใช่ไหม จ้าโอเคค่ะจ้า
นะครับนายสุวิชัยนางสุชาดาลุนสำโรงพร้อมด้วยนาย
แต่นานๆทีจะเห็นท้องเบียดทับถนนมาออกงานนะคะกับนุ่นธิดาพรคู่กันนะคะ
ณัฐพัฒน์นางพรทิพย์
เซอร์ไพรส์แฟนเพลงมากเลยแฟนคลับมากเลยค่ะ
สิริพงศ์วิทย์พร้อมด้วยญาติพี่น้องลูกหลานสุโขสกลเป็นเจ้าภาพร่วมสร้างนำกระทำบุญในคำขึ้นวันนี้นะเป็นว่าสร้างนำทุกบุญแล้วยูมินยูมีบ่เป็นนะครับเอาวรวรไม่พี่น้องในมวลซืนกันขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานเจ้าภาพดังๆเลยครับพี่น้อ
เออเป็นมือนี้โชคดีมากนะคะ
สวัสดีครับพี่น้อ
ง
ง
ค่ะ
อยากมอบเพลงให้กับเจ้าภาพ
ครับผม
สักผลงานเพลงสักก่อน
เพลงจังไหนละอาย
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน
คิดเงินให้ได้เงิน
คิดทองให้ได้ทอง
คิดทองให้ได้ทอง
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปครับสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
พี่น้องผมมาฟังหลอกฟังน้ำกันคือกันครับผมงวดสีมาจะเรื่องสี่หก
ฝันดีไป
ฝันดีแปลกลับมากินล่ะ
ฝันมาจากไหน สี่หก
สุข
ว่า
สุขขาเอ้าส่งความสุขกันต่อกับเบาเอ็มเชษฐาดาวฟ้าปี
โอ้
เจอกันรอบหน้าค่ะ
นเจอกันครับ
ไปเด้ากันเล
จ้า
ย พี่น้องผู้สาวกับน้องเก่าขอเสียงผู้สาวกับน้องเก่าเลยแล้ว ขอเสียง สาวน้องสองห้องเร็วๆเดาช่วยกันได้ไง เดาเด้อสวัสดีเดาอย่างเดียวเด้อ เรียนเชิญพี่พี่เจ้าท่านะครับผมทีมงานผู้สาวสำนองผู้สาวสำใหญ่วัยรุ่นบ้านเฮา เดาซอยเบาเอ็มเลยเนาะ ไอ้ลงอุบล เอาเรือทนสาวบ่ได้เปิด ย้อนว่าบุญอายบ่
แต่พี่น้องคนหลายค่ะวันนี้คนเยอะแยะมากหน้าหลายตานะคะ
ย้อนใจ มีผู้ยืนเขา
เต็มที่กันเต็มคาราเบล
สำเนียงภาษา
อันนี้ทีมงานเจ้าภาพปะคะ
ก็แปลไปจากหมู่ย้ำเบา
จ้ามวลมวลค่ะ
ดอเร่งบ่เรือต่างเขา
ว่าเป็นมีตั้งแต่อ่า
ใส่ฟัง เต้าหันหลังใส
อ่าหางเครื่องมวลนะคะโอ้ย วันนี้จะคลิปจะภาพมวลนะคะ
เสียดีใจเมื่อก็มาอาสาเคียง
เดี๋ยวค่ะ โอ้ยคนหลายอีหลีพี่น้องค่ะจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาค่ะ
บอกน้ำซอยล้างลบความเก่าที่พี่ทิ้งไป
เต็มกันไปเบิดเลยนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ว้าวจริงปะเนาะหรือเพียงหลอกให้อายดีใจสาธุ
สวยค่ะ
คนไทยอย่าตัวอายเขาดื้อคนดี หักอีหลี หรือว่าแค่มาล่อเล่น
นั่นเห็นไหมล่ะเห็นไหม
ตัว
อะไรยังไง
แล้วบ่อยู่ ที่อายไปอายวินสี หากน้องจริงใจ คือปากเรา
มามามาเอาใหม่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  เอาไปแล้วบอก <laughs> บ่ทันแล้ว
เกิด
ว่าสิถ่ายรูปให้ไหม
บ่เคยมีใคร ให้น้องดู
ใครจะให้ทิปอีกคะ
คน คนอุบลในเด้อ
จ้ามวนมวนค่ะมวนมวน
ยกให้
ว่า
สนาม
โอ๊ย
ไอเกิดมา
ไปกินเหล้ากันป้าเขาไว้น่ะ
ลา
ไปกิน